สวัสดีครับ หาอยู่หากินตามประสาครับ มื้อนี้สิพาพี่น้องไปใส่กุ้งครับ นี่แหละครับ ใส่พอได้กินสี่หลังครับ อันนี้คอกแพะครับ ใส่แค่สี่หลังนี่ก็พอ น่าจะได้พอได้พอได้กินอยู่ครับ เดี๋ยวลองติดตามชมเบิ่งเด้อครับ ครับ ทุ่งนาครับเพิ่งดำนาแล้ว นะครับเฮาสิไปใส่พุ่นละสระ ฟังพุ่นครับ ครับลองใส่ ในห้องเบิ่งก่อนครับจักหลังเบิ่ง มันสิมีกุ้งบ่ รู้ว่าสิมีน้ำให้ใส่บ่ ไปเบิ่งเมื่อกี้บ่มีหม่องใส่เลยครับพี่น้องรกแฮง ริมห้อง บ่เป็นหยังเราไปใส่สระเลยครับสี่หลัง น่าสิ สิบ่พอได้ เฮ็ดกุ้งเต้นอยู่บ่เนาะ ครับฮอดเรียบร้อยครับสระที่เราสิใส่ แต่ว่าน้ำขึ้นหลายแฮงครับ นี่ล่ะ ใส่สี่หลังครับบ่ใส่ไปหลายดอก ไปกันเลยครับ ใส่หลังแรกเลยครับ หกแห้ง กวาดออกดีๆซะครับ ใส่ไว้น้ำอย่างสิแล้วเนาะ ครับ เดี๋ยวผมสิใส่ให้เหมือนเลยครับเดี๋ยวถาเบิ่งตอนกลับมายามมื้อแลงเนาะครับ จักสองทุ่มเราค่อยมายามกัน สีเดียวกันเลยครับหมากับแพะ <laughs> โอ้ ใช่ กระโดนครับ หนึ่งมันใบแก่มันลูกบ่เอาดอก สวัสดีตอนเช้าๆครับพี่น้อง คืนนี้ฝนตกเนาะครับ ตกเบิดคืนเลย ก็เลยบ่ได้ไปยาม อันนี้ไปยามยามเช้าพอไปเก็บมาแล้วครับ บ่รู้ว่ามาเป็นไหนเดี๋ยวไปเบิ่งนำกันครับ บรรยากาศตอนเช้าๆครับหกโมง อยู่ทุ่งนาคือเก่า เข้าอยู่พ่อ ที่หลังบ่ นั่นออกเบิดบ่ไปยามสวยโอ้เขาหลายเติบตัวเนี่ย หลังนี้เขาอยู่
เบื้องหลังถึงข่าวคุณหมดเบื้องหลัง
อู้หลังนี้เขาดีครับอยู่ปากห้องบ่ ไปถือกันไปไปเทก่อน นี่ครับ หลังนี้บ่ค่อยเข้าครับสองหลังนี่ แต่สองหลังนั้นเข้าหลายแห้งครับ เดี๋ยวเทเบิ่งก่อนครับพี่น้อง นี่ครับหลังเมื่อกี้ สองหลังยังบ่ได้ผู้ใส่ ผู้หลังหน่อยๆเขาดีแฮงเนาะ เขาหลายเขาสิสุหลังไข่ นี่ นี่ครับพี่น้อง โตงามนี่ นี่ นี่ครับ สุดยอด ครับ สี่หลังเฮาก็พอได้กินอยู่เนาะครับพี่น้อง ถือว่าโอเคอยู่พอได้กินอยู่ สำหรับคลิปนี้ก็สิได้พอส่ำนี้ครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้านะครับว่าสิไปเฮ็ดหยัง ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ